ผู้มีวาสนาในธรรมะเขาจะสอนลูกได้ดีมาก สวดมนต์นะลูกนะ สวดมนต์แต่เดี๋ยวนี้ลูกพ่อแม่ที่แสวงบุญสวดมนต์ไม่เป็นละ ศาสนาศีลก็ไม่ได้พิธีกรก็ไม่ได้พิธีกรรมก็ไม่ได้ ศาสนาพิธีก็ไม่รู้เรื่อง เลยจะช่วยลูกได้อย่างไรเล่าคุณแม่จ๋า แม่แบบแม่แผนแม่แปลนตรงไหนเป็นตัวอย่างของลูกได้ นี่คือตัวธรรมะ แบบและแผนและแปลนและแผนผังนี่คือตัวธรรมะ มันทำให้ลูกละความชั่วประพฤติดีเหมือนแม่แบบแม่แผนเคหศาสตร์แม่บ้านการเรียนใช่หรือไม่ ทำให้สามีพ่อบ้านก็เกรงอกเกรงใจ เกรงใจแม่ สามีจึงเรียกแทนลูกว่าคุณแม่จ๋า เราก็เรียกว่าเขาเรียกแม่แต่แค่เมียของเขา เมียคือแม่แบบแม่ครัวแม่ยาวแม่เรือนแม่แชร์เชียนให้ลูกไปอื่น พ่อบ้านสามีจึงเรียกแม่ เหมือนนางวิสาขามหาอุบาสิกาเป็นลูกสะใภ้ พ่อผัวแม่ผัวเรียกแม่หมด แม่วิสาขาเอ๋ยมาตาปิตุลา แม่ของลูกที่ดี เลยสามีก็เรียกภรรยาวิสาขาว่ามาตา เป็นแม่ของลูกที่ดีเรียกแม่ ฝ่ายแม่ก็ให้เกียรติสามีว่าคุณพ่อ เรียกผัวเป็นพ่อเดี๋ยวนี้มีอยู่มากคือคนบ้านธรรมะ บ้านที่มงคลเป็นกุศลในบ้านนั้น บ้านนั้นเป็นมงคลเรียกผัวเป็นพ่อเรียกเมียเป็นแม่ โลกดีทุกคนแล้วเสียงบ้านธรรมะบ้านมงคลชีวิตบางบ้านเป็นอัปมงคลสามีภรรยาทะเลาะกันแสวงบุญ โลกดีไม่ได้เลย ว่ามึงพาพาโยใช้คำหยาบต่อภรรยา ภรรยาเปลี่ยนหน้าสามี เลยเอาดีไม่ได้ หาเลยเฮียมาในบ้านนั้น บ้านนั้นอัปรีจังไรโยมเอาไปคิดโดยทั่วหน้ากัน สามีดีเป็นพ่อ ภรรยาเรียกคุณพ่อคุณพ่อก็ปลื้มใจเหมือนพ่อบ้านที่ดีจงสร้างความดีนะพ่อบ้านนะ พ่อบ้านก็เรียกคุณแม่ขา ทานข้าวยังคะแม่ได้ยินสรรพสำเนียงของพ่อบ้านคือสามีมาเรียกเราแม่ เราจะต้องแน่แน่เหลือเกินต้องเป็นแม่ที่ดีของลูกต่อไป และเป็นภรรยาที่เป็นศักดิ์ศรีขวัญเรือนของพ่อต่อไป บ้านนั้นจึงมีความสุขความสนุกในบ้านนั้น บ้านนั้นจึงเป็นมงคลชีวิตบ้านนั้นจึงไม่เป็นอัปมงคลไม่ใช่บ้านยักษ์บ้านมาร ยาบ้านยักษ์พ่อพระอภัยมณีจึงหนีไปเสีย บ้านนั้นจะไม่มีอภัยซึ่งกันและกันเรียกว่ายักษ์ สินสมุทรบุตรยักษ์จึงพาพ่อหนีแม่ไปเสีย แม่อยู่คนเดียวอกแตกตายชายทะเลต่อไป ได้ยินเสียงธรรมะ มันอกแตกเหมือนคนอยู่ใกล้ๆวัด ได้ยินพระเทศอกมันจะแตกทีวีเขาเทศธรรมะบอกให้ลูกปิดซะกูจะปวดหัวนั่นแหละคือนางยักษ์ ได้ยินเสียงธรรมะอกแตก คนที่ดีมีปัญญาได้ยินธรรมะเป็นมงคล คนที่เลวที่สุดได้ยินธรรมะเป็นอัปมงคลก็คือนางยักษ์อกแตก นางผีเสื้อยักษ์ ตายก็ชายหาดที่จังหวัดระยองนั่น ขอฝากให้ไปคิดคือพระอภัยมณีอยู่ไม่ได้ต้องหนีจากภรรยาที่รัก จำใจจำจากรักยังไงก็ต้องจากเธอเธอเป็นยักษ์แล้วกลัวจะกินพี่ค่ะ ไปกินสัตว์ต่างๆมามากมาย ในที่สุดหาที่กินไม่ได้ก็ต้องกินพระอภัยมณีพระอภัยมณีจึงหนียักษ์ สิงหบุตรบุตรยักษ์ก็พาพ่อแหวกว่ายวารีไปเจอแม่เงือกต่อไป เหตุผลดังกล่าว นางยักษ์คือภรรยา ถ้าใครมีโชคดีภรรยาเหมือนแม่ แม่บ้านที่ดีและเป็นพ่อที่ดีเป็นขวัญใจพ่อขวัญแม่ขวัญพ่อแม่แก้วท่านจะได้ลูกแก้วลูกขวัญประจำจิตประจำใจประจำบ้านประจำเมืองไม่แลใครเพียงแค่แสนคิดท่านนั้นจะแผลงฤทธิ์เป็นเพศเป็นสัตว์ คนทั้งหลายฟังและคิดในวันธรรมสวรรค์นี้ด้วย อย่ามาแสวงบุญกันเลยเอาธรรมะไปให้เป็นบุญ บ้านท่านจะอุ่นใจมีที่พึ่งคือธรรมะ ถึงจะเป็นบุญถึงจะเป็นกุศลถึงจะเป็นผลงานนะเป็นชีวิตของท่านเอง ขอฝากผู้ปฏิบัติกรรมฐานที่มาแสวงหาเนี่ยมาแสวง ไม่จะบุญปฏิโสมานั่งกรรมฐานลอยหน้าลอยตาแล้วเป็นบุญกลับไปไม่ใช่แล้วจะได้บาปนะ ไม่มีสติคิด ธรรมะแปลว่าสติคิดริเริ่ม ดำเนินงานรวดเร็วและละเอียด ตรงนี้ประกอบกันจึงเรียกว่าธรรมะเป็นการประจำบ้านของท่านบ้านท่านกระท่อมจะเป็นบ้านตึกบ้านลาน บ้านใหญ่โต แสดงเหตุผลให้ลูกท่านอยู่เย็นเป็นสุข ในอนาคตการถ้าท่านต้องการไม่ต้องการให้ลูกท่านมีความสุขก็ไม่เป็นไรนะ ก็ลูกท่านติดผงขาวลายแห้งก็เอา ไม่ว่าอะไรก็ดี ทะเลาะกันให้ลูกได้ยินแถมด่ากันทะเลาะกันให้ลูกได้ยินคำหยาบคายของพ่อ คำประณามของแม่ โลกจะเสียหายอย่างน่าเสียดายจะมาเป็นห่วงอนาคตของเด็กจึงสอนเด็ก แต่โยมอย่าไปแสวงบุญอย่างนั้นแสวงหาธรรมะประจำตัวโยมบ้างได้ไหม ไม่ต้องเสียเงินเสียทองมากไม่ต้องไปหาพระอรหันต์ที่ไหนมีพ่อมีแม่เอาใจใส่พ่อแม่อย่าอดอยากปากแห้งเลย พ่อแม่ก็อดอยากปากแห้งพาไปหาพระวัดโน้นหาพระวันนี้ พระพุทธเจ้าสอนพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก พระพุทธเจ้าสอนว่าพ่อแม่เป็นพระโพธิสัตว์ของลูก พระพุทธเจ้าสอนว่าพ่อแม่เป็นพระพรหมของลูกใช่หรือไม่ เราจะไปหาพระที่ไหนว่าดีกว่าพ่อแม่เรา บางทีพ่อแม่กำลังเจ็บอยู่เนี่ยจะตายแล้วเนี่ย ดันเสือกไปหาพระวัดโน้นไปวัดนี้ไปหาพระอรหันต์ทิ้งพ่อทิ้งแม่อยู่ในห้อง โรงพยาบาลว่ายังไงนะ แต่พูดมาไปเรียกไปเข้าใครเขาเข้า ขอฝากด้วยความซึ้งใจและเป็นใจฝากไว้ด้วยใจดำและใจดีมีปัญญาคนใจดำมันก็ไปโลกหนึ่งคนใจดีมีปัญญา ใจดำมันเหตุนะเหี้ยมโหดทารุณดุร้ายฆ่าสัตว์ตัวเป็นจำตายผัวเมียก็ฆ่ากันได้ คนที่ใจดีมีปัญญาจะมีแต่เมตตา มีแต่เมตตาปรารถนาความรักดูแลเลียรักษากันไปทั้งตาย อย่ารอลิงไปทิ้งขว้างกันเลยโยมจ๋าโยม อย่าทิ้งลูกทิ้งผัวทิ้งเมียเลย อย่าทิ้งกัน ไหนได้กันทั้งทีเราดีให้ได้พากันไปทิ้งเมนได้ไหม อย่าลักลอลิงไปทิ้งขว้างระหว่างทางเลยโปรดรักลอเลีย รักษาป้องกัน ช่วยเหลือกันหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันนี่นักวิปัสสนาเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่มานั่ง3 วันครูก็สอนโน่นยานนั่นขึ้นนะยานแตงแตงนะเพียง จะไปสวรรค์แล้วเสียใจด้วยสอนไปได้ ต้องสอนพื้นฐานคือมีธรรมะ คนมีสติกำหนดจิตได้คือธรรมะ คนนั้นจะลดละภาวนาจะละชั่วจะพฤติดีรักษาจิตให้ผ่องใสได้ จิตใจก็บริสุทธิ์บุญก็มาต่อไปหลัง บุญไม่ต้องแสวงหาธรรมะปฏิบัติได้บุญจะมาเอง คือความสุขในครอบครัวโยมจ๋าโยมถ้าลูกเรียนเก่งเรื่องการนาโยมมีความสุขไหม ถ้าลูกโยมสอบตกแล้วไม่เรียนหนังสือโยมมีความสุขหรือความทุกข์ เอาตรงนี้มาบวกหารกันดูซิว่าจะมาพูดในผิดที่ถูกแต่โยมต้องการลูกให้เป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร อาตมาก็เสียใจแทนโยมเป็นแม่เป็นพ่อครับ เป็นนาธิดาพ่อ47แม่47เป็นอาจารย์ใหญ่ลูกติดยาเสพติด3 คนหมดบ้าน และฉีดเข้าชนะ มีความหมายอยู่ไม่ใช่น้อย เป็นที่น่าเสียดายมาก การเจริญวิปัสสนากรรมฐานให้เกิดปัญญาคือแสวงธรรมะ ธรรมะปฏิบัติได้แล้วโยมจะมีความสุข มีความเจริญจะให้อภัยภรรยาได้ ภรรยาก็ให้อภัยสามีได้เพราะให้เกียรติซึ่งกันและกันจะไม่เหยียดหยามกัน จะไม่ดูถูกดูหมิ่นจะไม่ข้ามซึ่งกันและกัน นี่คือตัวธรรมะ โยมก็มีบุญวาสนาสามีภรรยาพูดกันดีมีปัญญามันสะสมบุญนำความสุขมาให้คือตัวธรรมะ บ้านโยมจะเป็นบ้านเศรษฐี เงินจะไหลนองทองไหลมาในหน้าที่การงาน โยมมีธรรมะศีลธรรมดี สุขภาพกายก็ดีสุขภาพจิตก็ดี ไม่เป็นโรคประสาท โยมมีธรรมะจิตดีแล้วควบคุมจิตได้แล้ว โยมมีสุขภาพดีทุกประการ การงานก็เจริญเดินด้วยเงิน งานเดินเงินก็ตาม งานสังคมก็ดีเป็นข้อสุดท้ายมีเงินมีทองพี่น้องมากมายก่ายกองก็งานสังคมมีหน้ามีตาใช่หรือไม่ ถ้าไม่มีเงินงานสังคมไม่ดี ไปไหนก็ไม่มีมองหน้าไม่มีใครก็มองหน้าเราจริงหรือไม่นี่คือตัวธรรมะฟังแล้วเอาไปคิดเอาเทปไปฟังกันได้ จะมีประโยชน์เหลือเกินไม่ใช่นั่งกรรมฐานให้ยานขึ้น นั่งกรรมฐานแล้วไปสวรรค์นิพพานบ้านแล้วยังสกปรกที่กินไม่สะอาดที่ถ่ายไม่สะดวกอาตมาสอนเด็กบอกที่ส้วมของเธอต้องสะอาดกับห้องนอนเธอห้องนอนเธอกับห้องครัวจะเป็นอย่างไรจะสูงขึ้นดีกว่าห้องส้วม นี่สอนลูกหลานลูกสาวอย่างนี้มากมาย ลูกเอ๋ยเชื่อหลวงพ่อไว้ ถ้าเป็นลูกหลวงพ่ออย่าเดียว สร้างธรรมะคือความดีถ้าเป็นลูกชายหลวงพ่ออย่าเลี้ยวรถคนเที่ยวแต่ประการใด ลูกชายก็ดีลูกสาวก็ดีลูกมิ่งลูกขวัญลูกมงคลในบ้าน แล้วก็จะเป็นลูกที่ดีที่จะสร้างบ้านเมืองให้เจริญ ไปโรงเรียนกราบพ่อแม่สามหนขอถึงก็พรนะลูกนะ ไปโรงเรียนก็ไหว้ครูบาอาจารย์นะลูกนะอย่าบังอาจต่อครูเขา เจอคนแก่เลี่ยงทางเจอพระกราบนมัสการนะลูกนะนี่สอนอย่างนี้นะคือธรรมะ ไม่ใช่บุญที่ไปหากันมาตามวัด ไปตามวัดได้อะไร เสียใจด้วยอาตมาได้จากกรรมฐานศรัทธาพอมี คนใช้ของเขาไม่ดีอยู่ก็ไม่รักษาของเขา คนศรัทธาพอหาคนรักษาไม่มีไปสร้างมาถวายไว้หมาขี้ กราบแล้ว ที่วัดนี้หมาจะขี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เขามาถวายก็ลงทุนลงแรงมาไม่รักษาให้เขาแถมไม่ใช้ของเขาไม่ดีเวียงเดินส่งเดชให้เขาแตกหมดนี่เอาของมาถวายแล้วก็เวียงให้แตกไป คนใช้ไม่ดีคนอยู่รักษาของไม่ดีคนมีอยู่ไม่รักษาของเขาคือพระ ศรัทธาพอหาคนรักษาไม่มีไปสร้างไว้หมาขี้โยนไปแสวงบุญต่อไป ขออนุโมทนาสาธุการส่วนบุญมหากุศล ช่วงนี้จะไปเท้าความหลังของเจ้าคุณธรรมธีราชมหาโชดกเก้าประโยค เป็นเวลานาน40 ปีได้มาจำได้ทั้งหมด จะไปเท้าความหลังที่เราไปอยู่มาได้ของดีจากขอนแก่นจึงได้เข้ามาสติปัฏฐานสี่ระลึกชาติได้อย่างไร โลกแห่งกรรมตรงไหนบ้าง แล้วจะแก้ปัญหาอย่างไงนี่คือธรรมะแก้ปัญหาได้บุญอย่างไงว่ามันจะแก้ปัญหาชีวิตได้ ต่อเมื่อภายหลังโยมจะมีความสุขความเจริญถ้ามีลูกไม่ดีโยมจะเสียใจจะร้องไห้นะ โยมไม่ชอบอาตมาไม่เป็นไรอาตมาสอนทั้งคริสต์อิสลามไม่ใช่ไหมมันเป็นคริสต์ ต้องการลูกรวยสวยเก่งเรื่องก้าวหน้าเขาเห็นใจอาตมาเขาจึงเข้าสารมาถวาย เมื่อวันซืนส่งไปด่านช้าง5 กระสอบไปเลี้ยงเด็กที่หายากจนไม่มีข้าวจะกินมาโรงเรียนองค์นี้ช่วย ตั้งธนาคารน้ำช่วยน้ำประชาชน ที่น้ำมันจะไม่มีจะกินนะช่วยโรงเรียนให้มีน้ำใช้น้ำสอย เราจะได้ชื่นอกชื่นใจตายไปในสัมปรายภพจะได้มีความสุข ช่วยกันด้วยธรรมะ ช่วยกันด้วยเหตุผลช่วยกันได้สร้างกุศลร่วมกันเมตตาปราณีอารีเอื้อเฟื้อขาดเหลือคอยดูกันเถิดประเสริฐที่สุด ญาติโยมที่รักทั้งหลายเอ๋ย ญาติพี่น้องทุกคนโปรดปรองดอง หันหน้าเข้ามาหากันศึกษาปรองดองเป็นญาติพี่น้องในศาสนาต่อไปอย่าหันหลังให้กันเลยจงสร้างศัตรูให้เป็นมิตรอย่าสร้างมิตรให้เป็นศัตรูเลย ขอฝากญาติโยมไว้คือตัวเดียวคือเมตตา เป็นตัวธรรมะ ไม่โกรธใครแล้วคือเมตตา จะไม่เกลียดใครแล้วคือเมตตาจะไม่ผูกพยาบาทกับท่านผู้ใดคือเมตตามีตัวเดียวคือธรรมะ จะไม่ฝังใจโกรธใครและผูกพยาบาทใครต่อไปเป็นอโหสิกรรมคือตัวเมตตาจึงอโหสิกรรมได้คนที่ไม่มีเมตตาขาดสะบั้นเลยแหละโยมจะอโหสิกรรมให้ใครไม่ได้จะสร้างแต่เวรกรรมต่อไป ขอความสุข ด้วยธรรมะ ขอความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรด้วยการแก้ปัญหาในธรรมะ ขอท่านจงเจริญ ทั้งลูกหลานในครอบครัวจงเจริญไปด้วยอายุ วรรณะสุขะพละ ปฏิภาณขนาดสารสมบัติ นึกคิดสิ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา ด้วยการทุกรูปทุกนามณโอกาสบัดนี้เทอญ